So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 512 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 512 วันนี้ก็คือส่องความปังของวินเมธวิน ในงาน First Prada Beauty Boutique ที่สิงคโปร์ค่ะ ค่ะ EP นี้พี่ชมได้ตามเก็บภาพเจ้ากระตุยวินในงานเปิดช็อปของ Prada ที่สิงคโปร์มาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปัน ให้พวกเราได้เห็นความหล่อความปังความ perfect ของน้องร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะงานนี้น้องวินของเรามาร่วมงานในลุคที่หล่อและ perfect มาก คือหล่อดูดีถึงขั้นขนาดขึ้นบันไดเลื่อนยังเหมือนลอยลงมาจากสวรรค์เลยล่ะคะคุณขา และไม่ว่าจะไปงานไหนๆน้องก็ยังแสนดีไม่เคยเปลี่ยนเลย คือในระหว่างเดินไปที่ช็อป fan club ส่งของขวัญให้น้อง น้องก็รับไว้แล้วส่งให้แม่อีทต่อ คือในเวลาไปออกงานแบบนี้น้องจะไม่รับก็ได้ไงคะ แต่น้องก็รับ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงรักผู้ชายคนนี้ เพราะความแสนดีของน้องนี่แหละค่ะทุกคน แล้วงานนี้มี fan club มาหาน้องกันเยอะมาก สมกับฉายาเมธวินห้างแตกจริงๆ เพราะไม่ว่าน้องจะไปที่ประเทศไหนภาพแบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นเสมอเลย เห็นแบบนี้แล้วเป็นปลื้มจริงๆว่าไหมคะทุกคน ค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่น้องไม่เคยเปลี่ยนและเป็นจุดแข็งของน้องเลยก็คือ ความนอบน้อมกับผู้ใหญ่ค่ะทุกคน ดูสิคะ พอเดินมาถึงช็อปสิ่งแรกที่น้องทำก็คือตรงดิ่งเข้าไปทักทายผู้บริหารของพราด้าอย่างนอบน้อม พร้อมกับรอยยิ้มอันน่ารักสดใส เนี่ยแล้วแบบเนี้ยเป็นใครจะไม่หลงรักเด็กผู้ชายคนนี้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะและสิ่งที่ปังไปยิ่งกว่านั้นก็คือ งานนี้ผู้บริหารเขาให้น้องร่วมตัดริบบิ้นเปิดช็อปด้วยค่ะคุณขา oh my god เห็นภาพแบบนี้แล้วโคตรตื้นตันและดีใจไปกับน้องเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะทางพราด้าเขาให้เกียรติน้องเรามากๆ คือจะมีสักกี่คนที่ได้รับเกียรติแบบนี้ว่าไหมคะ ลูกๆของพวกเราเขาเติบโตอย่างสวยงามและไปได้ไกลมากจริงๆ ค่ะในงานนี้น้องก็ได้เจอกับเหล่าดาราเซเลบต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะ แล้วน้องก็ทักทายทุกคนด้วยความนอบน้อมสุดๆ เห็นแบบนี้แล้วน้ำตาซึมด้วยความดีใจในความสำเร็จของลูกเลยล่ะค่ะ เพราะตอนนี้พวกเขาเติบโตอย่างสวยงามและไปได้ไกลมากๆ ถึงแม้พี่ชมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปของไบรท์วินเท่าไหร่ เพราะตอนนี้งานคู่ของน้องๆหายากมาก ยิ่งตอนนี้คนพี่หมดสัญญาและออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้ว ก็ยิ่งเห็นงานคู่ยากขึ้นไปอีก แต่ก็ยังมี World Tour ให้เราได้หวีดกันอีกตั้ง2ประเทศนะคะ และเชื่อเถอะค่ะ ถึงงานจะต้องแยก แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวของพวกเขายังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ไม่แน่นะ ในวันหนึ่งที่คนน้องหมดสัญญา เราอาจจะได้รับข่าวดี ว่าพวกเขาร่วมเปิดบริษัทด้วยกันก็เป็นได้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความหล่อความปังของวินเมธวินในงานเปิดช็อปของ Prada ที่สิงคโปร์มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ